สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาตามต่อกันนะคะ สูตรหวยลาวเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 66 นะคะ เต็มเต็มนะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดวันที่ 5 นะคะ ตรงกับวันพุธ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้เพิ่นก็เข้า66เลยท่านผู้ชม บินไม่ได้เอามาจ้อยนะคะวันนี้ นะคะ ของเซียนใบใครที่ได้ดูคลิปของเซียนใบนะคะ ก็เข้า66นะคะ แต่ว่าบินเก่าอ่อนหาบ่เจอนะคะท่านผู้ชมเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะ งวดนี้นะคะเซียนให้เด่น2รอง6นะคะ งวดวันที่5อัน บ่ค่อยสะดวกกว่านี้เด้ท่านผู้ชมเพราะว่าอัน เขียนหนังสือซะก่อนเนาะ ขากล้องกับบ่ดี อยากลงอันงวดนี้นะคะ ลงคลิปช้าหน่อยนึงเพราะว่าอัน งานศพอันป่าเซียนใบพันไต่นะคุณผู้ชม จะได้ยากในจักหน่อยนะคะ มี2มี7นะคะ มี9มี6กับ3เด่น2นะคะ รอง6 2 3 2 6นะคะ ตอนแรกว่าจะบ่ลงคลิปท่านผู้ชมบ่ค่อยสะดวก ตอนนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภของเซียนใบนะคะ เด่น2รอง6 6 3และ69นะคะ ขีดถูกนะคะ ตัวขี้ขีดถูก ก็จะเป็น3ตัว973 927 27 2ตัวบน 67 27นะคะ ตัวเด่นชุด4ตัว77นะคะ นะคะจะทบทวนตัวเลขนะคะทบทวนตัวเลขนะคะแนวทางหวยลาวนะคะของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่5นะคะตรงกับวันพุธนะคะเด่น2ร่อง6นะคะก็มี2 3 2 6ตัวเด่นนะคะ6 6 3และ6 9 6 3นี่เป็นตัวเด่นนะคะชุด3ตัวบนนะคะ7 9 7 3นะคะ9 2 6 9 2 7นะคะอันนี้2ตัวเด่นก็คือ973นะคะ973 973นะคะ2ตัวบน2 7 6 7 2 9ตัวเด่น27นะคะชุด4ตัวนะคะชุด4ตัวก็มี6 9 7 3และ73นะคะส่วนตัวเด่นคือ77นะคะล่างนะคะ2ตัวล่างก็มี79 93นะคะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะของเซียนใบ้นะคะผู้ชมก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะอันนี้ก็ขอให้ปังนะคะแนวเซียนใบ้เพิ่นก็ให้แนวทางคือเก่านะคะตอนแรกเพิ่นบ่มีกำลังใจดอกป้าเพิ่นเสียเนาะนะคะผู้ชมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะยิ่งปังๆกันนะคะในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะสวัสดีค่ะ